อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ของ อำเภอวังทองทางหลวงหมายเลขสิบสองครับเป็นถนนสายท่องเที่ยว ที่ เป็น ถนนที่เปิดเส้นทางระหว่าง ชายแดนด้านตะวันตกกับตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ก็เป็น East West Corridor ตอนนี้ก็หลังจากที่พายุ Depression เข้ามา สามสี่ วันวันนี้เราก็มองเห็นท้องฟ้า สวยงามครับ ก็จะมีเมฆหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถ เข้าเมืองครับ ซึ่งก็ผ่านพื้นที่ที่ มีผลกระทบน้ำท่วมมา หลังฝนฟ้าย่อมสวยงามเสมอครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่พายุได้ ไปจากเราแล้ว นะฮะก็อาจจะมีประปรายแต่ว่าฟ้าวันนี้สวยมากครับสีฟ้าเทา ผมก็กำลังขับรถ กลับ จากการช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำท่วมแล้ววันนี้ก็มีความ สุขมากแต่ว่า เย็นวันนี้อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า เย็นนี้มันช่างเงียบเหงาเหลือเกินนะครับ ก็แฝงไว้ด้วยความสวยงาม นะฮะอีกประมาณสักสิบกิโลเราก็จะถึงตัวตัวเมืองพิษณุโลกครับ แล้วก็บรรยากาศของเมืองพิษณุโลกตอนนี้ก็เริ่มที่จะ เอ่อเปิดให้มีกิจกรรม อื่นๆหลังจากที่มีมาตรการเข้มงวดของโควิดเนี่ยมา ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็เริ่มผ่อนคลายครับ เราก็มองเห็นผู้คนมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันบ้าง แล้วแล้วก็มี ร้านอาหารร้านรวงก็กุลีกุจอกันออกมาเปิดนะครับผมเข้าใจว่า ในวิถีใหม่เนี่ยคนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่าง กาดไม่ตกแล้วก็ระมัดระวังตัวเองอย่างนี้ก็ไม่มีใครที่จะ กลายเป็นทำตัวเองเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมานะครับทุกคนก็ระวังตัวในขณะเดียวกันก็ใช้ชีวิตตามปกติกันได้เริ่มที่จะคุ้นชิน กับการที่จะต้องมีสวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่างนะฮะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องใช้มาตรการอะไรครับเป็นเรื่องของความ ความรับผิดชอบของแต่ละคน นะฮะคนเมืองพิษณุโลกเนี่ยมีความรับผิดชอบแล้วก็ดูแลตัวเองสม่ำเสมอครับเราก็ ถึงแม้ว่าจะมีคลัสเตอร์อยู่ประปรายแต่ก็ไม่ได้ทำให้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก็ภาวนาครับว่าเราจะอยู่กับมันไปได้โดยการใช้ชีวิตแบบปกติใหม่ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฟ้าพรุ่งนี้ก็คงจะสวยเหมือนกันครับสำหรับวันนี้ผมนำท้องฟ้ายามเย็นของถนนหมายเลข สิบสอง ทางเส้นทางจากอำเภอวังทองไปจังหวัดพิษณุโลกมาให้ท่านได้ชมกันครับ